เวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ผู้หญิงเวลาที่ผู้หญิงขมิบอวัยวะเพศของตัวเองทำไมผู้ชายถึงบางคนถึงชอบทำไมผู้ชายบางคนถึงไม่ชอบคะ
น้องไปอ่านมาจากไหนครับ
อ่านจากหนังสือทั่วไปค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบางคนบอกมาบ้างค่ะ
ผู้หญิงนั้นเวลาถึงจุดสุดยอดหรือมีความสุขสมอย่างถึงที่สุดเนี่ยมันจะเกิดการบีบรัดของกล้ามเนื้อของอวัยวะในจุดซ่อนเร้นโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ควบคุมไม่ได้นะครับคือกล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันจะบีบรัดตัวเป็นจังหวะจังหวะจังหวะถามว่าทำไมมันจึงมีการบีบรัดตัวเป็นจังหวะนั่นเป็นเรื่องที่ธรรมชาติสร้างมาครับว่าถ้าผู้ชายสามารถทำให้ผู้หญิงไปถึงจุดสุดยอดก่อนหรือพร้อมๆกับเขาแล้ว เมื่อผู้หญิงถึงจุดสุดยอดจะมีการบีบรัดตัวของกล้ามเนื้อในบริเวณจุดซ่อนเร้นทำให้เกิดภาวะสุญญากาศ เมื่อเกิดภาวะสุญญากาศก็เหมือนมีแรงดูดจริงไหมครับมันก็จะดูดเอาน้ำอสุจิของผู้ชายเข้าไปในระบบการเจริญพันธุ์ของเธอเพื่อที่จะได้มีโอกาสตั้งท้องมากขึ้นเพราะนั่นก็คือกระบวนการตามธรรมชาติซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อการเจริญพันธุ์ เพียงแต่ว่าเมื่อเป็นปรากฏการณ์นี้แล้วผู้ชายจะมีความรู้สึกว่าเออ ความรู้สึกสัมผัสที่ลึกซึ้งตรงนั้นเนี่ย ส่วนสงวนของเธอให้สัมผัสที่ดีกับเขาเหลือเกินและเขาก็จะติดอกติดใจแต่สำหรับน้องๆผู้ชายผมต้องเรียนน้องๆนะครับว่าการจะทำให้ผู้หญิงไปแบบนั้นได้เนี่ยไม่ใช่หมูคุณจะต้องรู้จักหลักการในการมีสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งว่าไม่ใช่รีบร้อนรวดเร็วรุนแรงครับไม่ใช่ไม่เหมือนในหนังนะครับมันจะต้องเริ่มต้นแบบเนิบนาบนุ่มนวลน่ารักแล้วก็มีความสุขผู้หญิงก็จะเกิดปรากฏการณ์นั้นได้